ไปหกสิบล้านแล้วมั้ง
เอาไปสิบสิบใบแล้วนะครับอ่ะเดินต่อเลยครับเจ๊น้อยครับเจ๊น้อยฮะ
เออ เดี๋ยวนะ
เอาเลยครับครับกับวัตถุมงคลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเดี๋ยวเจอเย็บเป็ก
อ่า ทุเรียนกำลังจะออก
ใช่ฮะทุเรียนที่โดนลมแบบนี้ถ้าคั่วให้มันเหนียวติดต่อได้เลยมีไหม
จะเปิดที่ราคาไหนนะคะ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลย ที่มีความประสงค์อยากจะได้รับความโชคดีแคล้วคลาดปลอดภัยคูณสองไปเลย
นะครับ แบบนี้เลย
อ่า
นะครับโอ้โหแปดร้อยบาทสำหรับเฮียปิงครับมาแล้วครับประธานศาลเจ้าพ่อหนองบอนครับ
โอ้ อ่ะ
มาครับสองหมื่นแปดร้อยบาทนับหนึ่งเลยครับมาเลยครับ
โอ้โหเออนับกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ให้รอช้าปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ โอ้โห วันนี้นะคะ องค์สมเด็จตากสินมหาราชประดิษฐานอยู่ที่ปั๊มเจเจของเราที่บ่อไร่ของเรานี่เองนะคะ
ครับผม
กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราด
ชุดนี้คือเป็นม้าทรงชุดนี้นะครับ
ค่ะ มาการเกษตรบ่อไร่และด่านชุมพลนะคะ
ครับผมเนี่ยเปิดถึงสองสาขาแล้วนะครับโอ้โห
ค่ะ
กิจการรุ่งเรืองเคยประมูลลูกยอดไปแล้วด้วยนะครับกิจการจากเจริญอยู่แล้วก็เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองทุกวันนี้เปิดสองสาขาแล้ว
เออ นะคะ ค่ะ
แต่สาขาอื่นแอบไปอยู่ตรงไหนหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือมีสองสาขานะครับนะฮะร้านกระบวนการการเกษตรนะครับเฮียวีของเราแล้วก็เจ๊เก๋ของเรานั่นเองนะครับเอามา
ค่ะ เออ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวมอบให้กับเราเพียงเป็น วัตถุมงคลต่อไป เรียกว่าการค้าขายนะครับ
เออ กวัก
ความ
เรียกเงินเรียกทอง กวักทรัพย์เรียกสมบัติงานนะคะพร้อมด้วยองค์สีทองอร่าม
ครับผม ขนาดครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
ทุกคนนะทุกคนเลยนะ
อ่านี่นะครับ
โอ้โหเฮียเป๊กนะคะหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทอยู่ที่สำเริงการเกษตรบ่อ
นะครับนะฮะวัตถุมงคลที่นี้นะครับเต็งรังหน้าเทวดาฟ้าดินศาลเจ้าพ่อบ่อไร่ครับ หน้าศาลเจ้าพ่อบ่อไร่
พร้อมกับคำอวยพรเงินทองไหลมาเท
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทบ่อไร่วินเทจนะฮะท่านไหนต้องการที่พักดีๆนะครับที่พักสวยๆพักนอนสบาย
ค่ะ เออ
ใครจะไปเป็นคู่รัก
ค่ะ
ใครจะไปเป็นเดี่ยวนะครับ หรือพาคณะไป
ขออนุญาตขออนุญาตและขอลอตเตอรี่เพิ่มด้วยนะครับเขาบอก
เชิญที่บ่อไร่วินเทจ
ค่ะ
เวลาดินเพจก็บอก
อ่าบ่อไร่วินเทจครับอ่า
โอ้
นะครับนี่นะครับ
เออเฮียเฮงนะคะบอกว่าสู้ไม่ถอยเหมือนกัน
สองหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นับหนึ่งนับสองนับสา
โอ้
ม โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ขอให้
ขอให้เฮียเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะเฮียนะอ่า เมื่อกี้เฮียเฮียเฮงนี่ก็คือลูกชายของเสียไก่ครับอ่าครับทำไมปริศนาหัวใจต่อมาครับเชิญครับ
โอเคครับ
ยอดซึ่งเป็นจุดไฮไลท์
หนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสอง
หาจะไปหาซื้อยังไม่ได้เลยฮะ
เจดาว เจเจ
ครับ
เจเจดาวบอกว่าเมื่อไหร่จะนับสาม
เจ๊น้อย
ครับผม
บอกว่าสองหมื่นหกพัน
พยักหน้าโอเคพยักหน้าด้วยขอบคุณครับ นี่
เอากลับมาด้วยนะ
นะครับและในวันนี้ครับ
ครับหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
ยังไงคะเฮียควรคะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนับหนึ่งนับสองนับสาม
กมลวันการเกษตรต่อไร่ค่ะ
ครับ
เพิ่มพูนชนะการประมูลเต็งหลังลูกยอดลูกยอดของเราในค่ำคืนนี้
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้เราสนองสำหรับร้านกระบวนการการเกษตรที่ประมาณว่าหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท และก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
ลูกตังลูกยอดนะครับเป็นของร้านขบวนวันการเกษตรอีกแล้วนะครับปีนี้
ร้านกระบวนวันการเกษตรหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผม
สุดยอดสุดยอด ผมทำนายไว้แสนห้าเนี่ยเออโอ้โห
โอ้ย โอ้โห
สุดยอดเลยนะคะ เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของค่ำคืนนี้นะคะตกไปอยู่ในมือของพี่เก๋
ครับ
ร้านกมลวันการเกษตรบ่อไร่ของเรานั่นเอง
ร้านกระบวนการเกษตรนะครับปีนี้นะฮะเต่งลังลูกยอดครับนี่ครับลูกยอดครับ
นะครับสาขาแรกก็อยู่ที่นะฮะหน้าสหน้าสถานีอ่า
แบบนี้นะคะเย
ร้านกระมวลวันการเกษตรนะครับเต่งลังลูกยอดปีนี้
ถ่ายภาพ ปรบมือดังๆให้กับร้านกมลวันการเกษตรอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
มงคุดยังไม่ออกดอกทุเรียนไม่โต
เออ บอกว่าทำไมนับหนึ่งสองที
เฮียบอกเฮียเฮียอ๋อเขาบอกว่าสู้นะสู้นะ
เออ เออ
อ๋อเราก็เดินอ๋อสองสองใช่ไหม
ค่ะบอกเลยเป็นเถอะค่ะ ตอนนี้มีสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเพิ่มอีกสองใบเป็นเจ็ดใบแล้วนะคะ
ครับผมนะฮะฉะนั้นท่านไหนที่จะไปหาหม้อไฟฟ้า
อ่า
หลอดไฟ
อ่า
ติดตั้ง
อยู่อยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่นะครับ
สี่แยก
ตรงสี่แยกหัวทุ่งนะครับหาง่ายครับนะฮะตรงเข้าไปจะมีแก๊สตั้งอยู่
อืม ห้า อ่า
ครับขอบคุณมากครับนี่ครับท่านไหนจะซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ติดต่อได้เลยนะครับเฮียใจดีฮะจากราคา 5,900กันลดเลยนะครับ เอา 5,000พ่วนนี่เออเออ
สอทอใหญ่สอทอใหญ่ครับ
ครับ
เจ้าพ่อหนองบอน
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยครับ
หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสามเจ้าพ่อหนองบอนครับมาแล้
ค่ะ โอ้โหค่ะ
ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยบาทสำหรับครูแล้วครับ
ค่ะ
เฮียปิงว่าอะไรครับ
ศาลเจ้าพ่อหนองบอนหนึ่งหมื่นแปดพันครับ
ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหนองบอนครับ
ค่ะ ตอนนี้ครูแววจะยอมไหมคะ ตอนนี้ครูแววเป็นไม่ใช่คุณครูใจดีแล้วนะเป็นคุณครูใจร้าย
ครูแววไม่ยอม
ว่ามาเลยจ้ะ
หนึ่งหมื่นเก้าเก้า
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบอกว่าแถมนะครับ มาอีกหนึ่งขวด
ค่ะเออ
อะมานะครับ
พี่ควรพี่ควรมากล้องหน่อย
นะครับผู้หลายๆท่านนะโดยเฉพาะนักธุรกิจกิจการนะครับที่
ครับผมเฮีย
ต้องมีโต๊ะบัญชี
เสียควรอีกแล้วครับปีนี้สุดยอด
นะครับที่จะต้องไว้ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับร้านบ่อไร่วินเทจจ้า
ค่ะก็
อ่า
บ่อไร่วินเทจรีสอร์ทนะคะ 12,999 บาทนะคะ
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นับหนึ่งสำหรับร้านบ่อไร่วินเทจครับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นับสองครับ รากรหนึ่งสามหนึ่งหมื่นสามพันบาทนับหนึ่งครับเอาละครับ
อันนี้เป็นรางวัลเป็นชุดหลักก่อนจะได้ได้ใช่ไหมโอเค
ค่ะขอให้ท่านเฮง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 นะคะ มาเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
มองกล้องหนะครับท่านครับ
วัตถุมงคลของเรายังอยู่อีกเยอะเลยนะคะยังอยู่อีกหลายชิ้นเลยเรามาจัดให้เลยนะคะ
พี่เกมพี่เกมพี่เกม
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนับสองครับ
ค่ะค่ะ
นับหนึ่งเลยครับ
โอ้โห
หนึ่งหมื่น
ท่านบอก
วลัยเพลงขอน้ำทิพย์เพิ่มด้วยครับ
อ่า
หนึ่ง
มาเลยจัดให้เลยค่ะ
ร้อย อ้าวขอมาจัดให้ ขอมาจัดให้พี่น้องเอ๋ย
อ่าโอ้โห
ขอให้เฮียกิจการรุ่งเรืองรุ่งเรือง
ค่ะ
คนคนเข้าใช้บริการเยอะ
นับ ค่ะน้ำทิพย์สองขวดพร้อมลอตเตอรี่อีกสองใบค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่บ่อไร่วินเทจนะคะหนึ่งพันหนึ่งหมื่น
ๆหนึ่งหมื่น
หนึ่งหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแถมลอตเตอรี่ให้อีกเป็นสี่เป็นสี่ใบเลยค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท สองบาท เออ
อ้าวนะครับนะครับส่วนแม่น้ำเงิน
ครับ ครับผม
ยังยอมไม่ได้ครับ
อะจัดมาฮะคุณแม่น้ำเงินฮะ
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
สองหมื่น
หนึ่งพัน
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่วนคุณเหล็กน้ำพีส่วนแม่น้ำเงินครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่า
อันนี้เด็กๆหลังหน้าโรงรวม
ค่ะพร้อมด้วยทางแผ่นป้ายอวยพรนะคะทำมา
สักอันตรายก็ผ่านอุปสรรคได้ทุก
อ่า
ๆ อย่างนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะแหวกว่ายหาเขาเรียกว่า หากินเนี่ยก็คือ โอ้โหอิ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีอดอ่ะเอออุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ ในน้ำราคาเปิดราคาได้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
คนพิการ
ครับ
สามแปดแปดแปดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ค่ะค่ะ
นับหนึ่งนับสอง
เอาเดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยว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 ขอเช็คราคา
สมเกียรติไปไหนแล้วครับอ่า
ตอนนี้นะคะ
ขออนุญาตขออนุญาตขอเช็คราคาก่อน
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับเฮียครับ
9,999
นับหนึ่งนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนับ
เอออย่าเพิ่งนับเออเดี๋ยวก่อนรอก่อน
เก้าสิบเก้านะครับสำหรับแท่งหำนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ๋อยังกำลังจะยกแล้วเลย
ค่ะ
อันนี้อยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรอ ไอ้รอบเมื่อกี้นั่นแหละอ๋อเก้าเก้าเก้าใช่ไหมอ่ามาหนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้านับหนึ่งครับ
ค่ะ
ร้านสากลยูเนียน
ว่าเลยฮะ
ปอบปอย
ครับเก้านะครับครับจากกันจะได้บ้านมาครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับสหกรณ์ยูเนียน
อ้า ว เจ๊ไงครับอ่ะแถมให้อีกอันหนึงเลยอ้าว
สากลยูเนียน
เออ มาแล้วนะคะ
เออนี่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 
พร้อมด้วยรถ
รถ ลอตเตอรี่มาอีกที่เอามามา
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นับสามครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะเครดิตยูเนียน
เออ สรุปแล้วอยู่ที่เจ๊เหงานะ
ชูทองใช่ไหมโอเคอ่ะท่านใดที่อยากจะชมใกล้ ๆนะคะเรียนเชิญเลยนะคะก็เรียกว่าค้าขายร่ำรวยอุดมสม